ถึงใครจะทิ้งเราไป ก็ขอให้เราภูมิใจว่าเรา ไม่เคยทำเหมือนอย่างที่เขาทำ อย่าทิ้งใครนะโยม พยายาม ประคับประคอง เพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น แต่ถ้าสุดท้ายจริงๆเราคือผู้ส่งให้เขาไป แต่เขาก็ไม่ได้หันมาใยดี ก็ขอให้คิดว่าเราได้สร้างบารมี บุญนี้ที่เราทำด้วยการส่งเสริมให้คนอื่นไปสูงไปไกล เขาจะใส่ใจจะสนใจมันก็คงเป็นสิทธิ์ของเขา ขอแค่เราอย่าเสียใจอย่าเศร้าใจตรอมใจ กับสิ่งที่เราให้ไปและนึกทวงบุญคุณในใจ ว่าฉันให้คุณเต็มใจ แต่ทำไม มาทิ้งกันได้แบบนี้ ขออนุโมทนากับเจ้าของวิดีโอให้เป็นธรรมะ ข้อคิดสักหนึ่งตอน ขอเจริญพรเช้านี้ ขอให้มีจิตใจที่ตั้งมั่นคง ว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ มันอาจจะเจ็บหน่อยอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์บ้าง แต่มันก็เป็นธรรมดาของการสร้างบารมี ใครจะทิ้งเราไป ขอเพียงแค่เราตั้งใจ ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็พอแล้ว เก็บความภูมิใจให้เป็นบารมี เกิดมาชาตินี้ชาติไหน ก็ขอให้ได้เพียงแค่ช่วยคนอื่นให้เขาไปได้ไกล นี่คือความภูมิใจเป็นบารมีของเราจริงๆนะโยม ขออนุโมทนาสาธุ